จากกรณีที่เครือข่ายกลุ่มต่อต้านไม่เอาเหมืองแร่ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่เครือข่ายองค์การโลกสีเขียวเพชรบูรณ์ร่วมกับกลุ่มคนหนองไผ่นาเฉลียงยางงามไม่เอาเหมืองแร่และชาวบ้านผู้นำชุมชนจากตำบลนาเฉลียงตำบลยางงามและตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่าสามร้อยคนรวมตัวกันเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อยื่นหนังสือและรายชื่อผู้คัดค้านการทำเหมืองแร่ต่อนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าบริษัทกลุ่มธุรกิจทุนข้ามชาติได้ถอนอาชญาบัตรการสำรวจแร่เดิมในเขตพื้นที่อำเภอหนองไผ่และอำเภอชนแดนและได้มีการยื่นขออนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ใหม่เนื่องจากอาชญาบัตรเดิมจะหมดอายุในเดือนมกราคมปีหกสามรวมทั้งยังได้มีการเตรียมเข้ามาสำรวจขุดเจาะแร่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งแต่ที่ผ่านมานั้นกลุ่มชาวบ้านได้ขอให้อุตสาหกรรมจังหวัดชี้แจงถึงความชัดเจนว่าได้อนุญาตให้บริษัทเหมืองแร่เข้ามาสำรวจรอบใหม่แล้วหรือไม่แต่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจึงรวมตัวกันเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดพร้อมนำรายชื่อผู้คัดค้านการทำเหมืองแร่มายื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ล่าสุดบ่ายวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเครือข่ายกลุ่มต่อต้านไม่เอาเหมืองแร่ดังกล่าวจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนได้เดินทางมารวมตัวกันณที่ว่าการอำเภอหนองไผ่เพื่อรับฟังคำชี้แจงจากนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลในอำเภอหนองไผ่และนายสุทัศน์บุญณะเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการส่วนจัดการที่ดินสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกหลังพบหลักหมุดปริศนาที่ระบุว่าเป็นของกรมป่าไม้และของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.โผล่ตามข้างถนนภายในหมู่บ้านและในที่ดินของชาวบ้านทั้งที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดและที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นสปก.โดยที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนไม่มีใครทราบว่าหลักหมุดดังกล่าวปักไว้เพื่ออะไรและมีกลุ่มทุนข้ามชาติส่งทีมสำรวจแร่แฝงตัวมาแกล้งปักหมุดหรือไม่เนื่องจากมีชาวบ้านบางรายพบเห็นมีการมาปักหมุดในช่วงเวลากลางคืน โดยที่นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนายอำเภอหนองไผ่กล่าวต่อกลุ่มต่อต้านไม่เอาเหมืองแร่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาปักฝังหมุดมีทั้งที่เป็นข้าราชการป่าไม้ทำเองและได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนเพราะฉะนั้นจึงมีเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดระยะเวลาจึงต้องเร่งรีบทำโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบและทำให้บางครั้งต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืนไม่ใช่เป็นพวกบริษัทสำรวจแร่อย่างแน่นอนส่วนนายสุทัศน์บุญณะเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานกล่าวว่าหมุดที่ปักไว้นั้นเป็นหมุดหลักฐานที่สร้างไว้เพื่อใช้อ้างอิงโดยเอาค่าพิกัดดาวเทียมมาลงไว้ สำหรับหน่วยงานตนใช้รังวัดที่ดินแนวเขตป่าสงวนจำแนกขอบเขตให้ชัดเจนส่วนขบวนการและวิธีการเข้ามาตอนแรกมาสำรวจก่อนอาจจะพบชาวบ้านเจ้าของที่บ้างไม่พบบ้างส่วนขบวนการที่สองจะมาสร้างหลักและฝังหลักก็ได้พยายามบอกให้เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาอธิบายกับชาวบ้านฟังส่วนขบวนการที่สามหรือขบวนการต่อไปเมื่อฝังเสร็จแล้วจะมีเจ้าที่เข้ามาตั้งค่าหมุดให้ตรงกับค่าดาวเทียมเพื่อไว้ใช้อ้างอิงแนวเขตของชาวบ้านและของป่าสงวนได้อย่างชัดเจนต่อไป
ทั้งข้าราชการทำเองและมีการจ้างด้วย มีการจ้างอ่าบริษัทรับเหมาจ้างยืนยันนะอ่ายืนยันละเพราะนั้นเจ้าบริษัทเนี่ยมันเลื่อนเวลาไม่ได้เพราะมันเป็นสัญญาจ้าง
ครับ
เอ้าเพราะนั้นมันเป็นสัญญาจ้างมันก็เลยเขาถอนคำพูดเขาก็เลยต้องเร่งรีบทำในคำว่าเร่งรีบทำเขาก็ไม่เข้าหากำนันผู้ใหญ่บ้านว่าแล้วซัดเลยรวมถึงทำตอนกลางคืน รวมถึงทำตอนกลางคืนพอก่อนพระอาทิตย์ตกให้มันมีแสงอ่ะยิงดาวเทียมได้อ่ะทำเลย
หมุดหลักฐานเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหมุดหลักฐานที่เราสร้างไว้เพื่อเอาไว้ใช้อ้างอิง อ้างอิงก็คือต้องมีการ เอาค่าพิกัดดาวเทียมมาลงไว้ สำหรับหน่วยงานผมเนี่ยทำไว้เพื่อ เพื่อรังวัดที่ดินครช.ด้วย แล้วก็แนวเขตป่าสงวนจำแนกขอบเขตให้ชัดเจนไงครับ นะครับ ตรงนี้แต่กระบวนการวิธีเนี่ยผมเข้ามาตอนแรกมาสำรวจก่อน อาจจะพบ ชาวบ้านบ้าง ไม่พบบ้าง เจ้าของที่นะครับ กระบวนการที่สองมามา มามามาสร้างหลักนะครับ แล้วก็ฝังหลัก อันเนี้ย ก็พยายามบอกให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยได้พยายาม พบปะคนแล้วก็ ให้ ให้อธิบายให้ฟัง ส่วนกระบวนการที่สามเนี่ยกระบวนการต่อไปถ้าฝังเสร็จแล้วนะจะมีเจ้าหน้าที่ของช่างสำรวจนะเข้ามาโปรเซสหมุดเพื่อให้ตรงกับดาวเทียมอยู่ค่าพิกัดไหนอีกทีหนึ่งอันนี้ยังไม่ทำเพราะยังฝังหลักไม่เสร็จนะครับ ในกระบวนการตรงเนี้ย เรามาทำเฉพาะเรื่องที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับเราก็คือเรื่องอ้างอิงขอบเขตของพื้นที่ชาวบ้านกับแนวเขตป่าสงวน
ที่ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวรณิตานาคาบุตร นายกอบต.บึงสามพัน พร้อมเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท ผู้นำหมู่บ้านได้ร่วมกันประชุมทำความเข้าใจและรับฟังความคิดเห็น โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำป่าสัก พร้อมลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่ห้า บ้านทุ่งนางาม ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และหมู่ที่ห้า บ้านบึงสามพัน ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นลำคลองแม่น้ำป่าสัก ซึ่งจุดนี้พบว่าช่วงฤดูฝนนั้นมีน้ำป่าไหลหลาก บวกกับไม่มีระบบระบายน้ำจากนาข้าวลงสู่แม่น้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมทุกปี ข้าวที่ปลูกไว้พากันเสียหายกว่าพันไร่ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวนาทั้งสองหมู่บ้านมาตลอดเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีด้านชาวนาได้ทราบข่าวว่ามีการอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร กว้าง เก้า เมตร ก่อสร้างถนนเชิงลาดแอดฟันติกคอนกรีตความยาว สามพันสองร้อยห้าสิบห้า เมตร วางระบบท่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำป่าสักซึ่งได้สร้างความดีใจกับชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยที่นางมาลัยวงศ์สุริวรรณอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวนาฝั่งด้านหมู่ห้า บ้านบึงสามพันตำบลบึงสามพันเล่าให้ฟังว่าตนเองและสามีไม่สามารถเอารถขนน้ำมันเข้ามาถึงนาของตนเองได้ ต้องจอดรถทิ้งไว้และช่วยกันหอบน้ำมัน เดินเท้าระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตรยิ่งกว่านั้นเวลาฝนตกหนักน้ำท่วมนาข้าวเสียหายทุกปี ซึ่งสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ส่วนด้านนายสุรักษ์คุ้มเมืองนายช่างควบคุมงานกรมทางหลวงชนบทสำนักก่อสร้างสะพาน ฝากประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางบริเวณจุดที่มีการก่อสร้างให้มีความระมัดระวังเนื่องจากมีเครื่องจักรทำงานตลอดเวลาและยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการแต่ก็มีประชาชนบางส่วนที่ใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเกรงจะได้รับอันตราย
เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทนะครับ ก็อยากจะฝากทางประชาชนผู้ใช้เส้นทางนะครับ บริเวณพื้นที่ก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เปิดให้ให้ใช้เส้นทางนะครับ แต่ก็ยังจะมีประชาชนนะฮะยังใช้หรือยังผ่านอยู่นะฮะก็อยากฝากว่าให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องจักรทำงานนะครับเป็นเครื่องจักรหนักนะฮะแล้วก็ มีในส่วนของรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะเครื่องจักรเนี่ยอยู่ตลอดเวลาผมเกรงว่า จะเกิดอุบัติเหตุต่อประชาชนนะครับ อยากฝากไว้ตรงนี้นะครับ ให้ให้ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้จบการศึกษาจากโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุตายายขององค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทรุ่นที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีนายสมเด็จธรรมานายกอบตพุทธบาทเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรดรมนัสเสนานุชปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนการสอนผู้สูงอายุตายายทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ตำบลพุทธบาทได้ร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุในวัยเดียวกันลดความเหงาต้นเหตุของโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุมีผู้จบการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คนเป็นชาย สอง คนและเป็นหญิง ยี่สิบสาม คนมีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบสอง ปีผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต่างพากันดีใจที่ได้เรียนจบโดยมีลูกหลานมาคอยให้กำลังใจโดยที่นายสมเด็จธรรมากล่าวว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่จะพยายามผลักดันงบประมาณสนับสนุนมาให้กับกิจกรรมของผู้สูงอายุและนักเรียนที่จบไปแล้วสามารถเรียนต่อได้ในรุ่นที่สองซึ่งขณะนี้เปิดรับสมัครในรุ่นที่สองแล้ว จากนั้นได้มีการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับนักเรียนผู้สูงอายุตายายทั้ง ยี่สิบห้า คน โดยพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อต่อแขนในวันมอบประกาศนียบัตรสำเร็จการศึกษาเพื่อเสริมสิริมงคล ความร่มเย็นเป็นสุขตามประเพณีไทย สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทั้งครูและนักเรียนและเป็นการขอขมา ขออโหสิกรรมระหว่างครู ซึ่งเป็นลูกหลานในหมู่บ้านของนักเรียนผู้สูงอายุตายาย ที่อาจจะเคยล่วงเกินต่อกัน ในระหว่างที่ทำการเรียนการสอนส่วนคุณยายช่วยสืบพลอยอายุ แปดสิบสอง ปี เป็นนักเรียนผู้สูงอายุตายายบอกว่าดีใจที่ได้เรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุตายาย แต่ก่อนเคยอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน หลังจากที่เข้ามาเรียนที่นี่มีความสุขมาก ไม่ต้องทนเหงาอยู่กับบ้านกับตาเพียงสองคน ในขณะที่ลูกหลานต่างพากันออกไปหางานทำเลี้ยงชีพ
จงมีแก่ วัดลานเจ้าขึ้นในกว้าง สีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมันดีวันดีที่อมุตตโสสิทธิโยของบุตตมังคลา พำพองเท่าแก่มา นั่งล้อมเจ้าอยู่สันลานเมื่อแต่เอาโทนี้แล้วย่อปาก แต่ถ้ามีทราบคนไหมคนก็หามคนไม่คนสร้างกันมาคนเก่งแบบเวลาคนข้าวคนเออไปสมบูรณ์ใช้ ไล่ผู้เรียนก็ได้ว่าไปข้างเหนือข้างนั้น อายุวันโนสุขังพลัง
เด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้ง ที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตรค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประโยชน์ลิ้มสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ด้านการเกษตรเพื่อการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีอาจารย์เทพเพียรบลังประธานเครือข่ายคนต้นน้าเพชรปุระตามรอยพ่อของแผ่นดินกล่าวรายงานว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่สามการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลซึ่งที่ผ่านมาได้มีการดำเนินกิจกรรมทั้งหมดมาแล้วสามกิจกรรมได้แก่กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการและเขียนแผนขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลระดับพื้นที่จำนวนสองรุ่นมีเกษตรกรเข้าร่วมทั้งสิบเอ็ดอำเภอจำนวนสามร้อยคนกิจกรรมที่สองเป็นการจัดเวทีเสวนาหัวข้อศาสตร์พระราชาทางรอดของเกษตรกรไทยท่ามกลางวิกฤตบรรยายพิเศษเรื่องกู้วิกฤตชาติด้วยศาสตร์พระราชาโดยอาจารย์ธีระวงศ์เจริญที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นวิทยากรและการเสวนาหัวข้อเกษตรอินทรีย์วิถีชีวิตเกษตรกรมีเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมหกร้อยคนและกิจกรรมที่สามเป็นการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปลงมือปฏิบัติในพื้นที่ตนเองได้จริงดำเนินการมาแล้วสองรุ่นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรโดยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการบรรยายศาสตร์พระราชากับการบริหารจัดการน้ำในระดับไร่นาในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลการศึกษาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตรค่ายพ่อขุนผาเมืองและการฝึกออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลโดยมีเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมในการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ให้เขาไม่รับ
ไม่ต้องให้ก็ได้
พี่อะยังไงมันก็ไม่มีไม่มีหนองได้เพราะมันเป็น
ครับได้ครับได้ครับงั้นงั้นถ้าว่างก็ถ้าว่างตอนนี้นะถ้าถ้าไม่ออกแบบนะพาเดินชมเลยดีกว่าให้เห็นภาพนะ
ที่ไร่มันจะเป็นต่อจากของท่านสสสุทัศน์ ผมก็เลยเห็นว่า
แล้วทีนี้ตอนกรมพัฒนาเขาขุดป้ายให้ขุดตรงนี้ป้าก็คิดว่ามันจะมีน้ำขัง
ทำเป็น โมเดลเนาะ
ที่พี่จะลง
เพราะฉะนั้นคันนาหนูทำคันนาให้พ่อเลยนะ คันนานี่นะคันนา
ของอำเภอบางโขงได้เลยนะครับซึ่งจากภาพที่เห็นนะครับก็ผมก็ แนวมองยังมองแนวทางเดียวกันกับท่านท่านรองก็คือว่ายังมีแปลงนาค่อนข้างเยอะนิดนึงซึ่งแล้วก็แปลงนาเลยซึ่งแล้วอันที่สามก็คือว่าการขุดโค้งเนี่ยระบบนิเวศมันจะเกิดการสร้างขึ้นมาในตัวเองเนาะแต่ตรงนี้ถ้าจะเพิ่มเติมก็คงจะเป็นเพิ่มเติมส่วนตรงนี้นะครับแต่ในเรื่องของรูปแบบการจัดผังหรือ
พูดสามคำแต่กระบวนการได้ขึ้นไปดีทุกคน ไม่ว่าตั้งแต่วังโป่งจนถึงชนแดนแต่เนื่องจากว่าดูแล้วต่อไปมาก็ใช้สิทธิ์ของกำนัน ขอกำลัง
ของส่วนตัวเรานะครับ แต่ถ้าเราจะเป็นแปลงตัวอย่างที่เขามาดูแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ นะครับ จุดสำคัญที่เราได้ไปเรียน
สามสิบ สามสิบสิบจริงไหมสไตล์สไตล์ลักษณะการออกแบบ ไม่ได้ผิดนะฮะไม่ได้ผิดหลักแต่ ขาดอย่างเดียวก็คือการเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์
โมเดลของ อาจารย์สนออ้างเอ่ยนะคะมาเป็น ตัวอย่างในวันนี้อะค่ะ ของแปลงของอาจารย์นะคะรอบๆด้านนอกเนี่ยค่ะจะทำเป็นแนวกันชนซึ่งที่
นายวรวุฒิอินตมะนายอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวิชราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบเจ็ด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ สี่สิบเอ็ด พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานศึกษาในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเยาวชนและพี่น้องประชาชนชาวตำบลท้ายดงเข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพร้อมกันนี้นายวรวุฒิอินตมะนายอำเภอวังโป่งได้ร่วมกันนำทุกภาคส่วนปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ต้นประกอบด้วยต้นเหลืองปรีดียาธรจำนวน ห้าร้อย ต้นต้นชมพูพันทิพย์จำนวน สองร้อย ต้นต้นกระประพฤกษ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นต้นยางนาจำนวน แปดสิบ ต้นต้นพยุงจำนวน แปดสิบ ต้นต้นชัยพฤกษ์จำนวน ห้าสิบ ต้นและต้นสารพีทรงบาดาลจำนวน ห้าสิบ ต้นณบริเวณสระกักเก็บน้ำหมู่ที่ หก บ้านวังขอนและที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อร่วมกันสร้างระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลธรรมชาติและเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ทำงานให้เกิดความสวยงามร่มรื่นตลอดจนเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนช่วยกันอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ต่อไป
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหลทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมา คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่าหนึ่งตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกินสองเมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกินหกศอกหรือสามเมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกันการทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติหรือเพื่อศึกษาวิจัยหรือทดลองทางวิชาการโดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหรือปรับจำนวนห้าเท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรชัยนาทนครนายกนครปฐมนครสวรรค์นนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ลพบุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสิงห์บุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีสระบุรีอ่างทองอุทัยธานีจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดปราจีนบุรีระยองสระแก้วตากขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพูและกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน